สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง วันนี้ช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องผมก็หาเรื่องราวข่าวคราวมาฝาก แก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางแล้วว่าวันนี้จะมีอะไรมาฝากเราก็ไปพบกันกับน้องเขาเลยครับ
แต่ก่อนที่จะเข้าไปชมนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ มาฟังรายละเอียดกันเลยนะคะ ว่าจะเกี่ยวข้องกับอะไรสำหรับกยทนะคะ หรือว่าการยางแห่งประเทศไทย ได้เดินเครื่องต่อเนื่องนะคะ จัดบริษัททุนประกันภัยจำกัดมหาชน คุ้มครองชาวสวนยาง เน้นจ่ายไว ยื่นขอสินไหมง่าย ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ ค่ะสำหรับในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ ณ ห้องรับรองการยางแห่งประเทศไทย ซึ่งมีนายณกร ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยนะคะ ได้มอบกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุ กลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางจากผู้แทนบริษัททุนประกันภัยจำกัดมหาชน ที่กยท.จัดทำให้เกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับกยท.นะคะ จำนวนกว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านรายนะคะ โดยเริ่มคุ้มครองแล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะ สำหรับกรมธรรม์ดังกล่าวนะคะ จะให้คุ้มครองเกษตรกรชาวสวนยางกรณีที่เสียชีวิต สูญเสียอวัยวะ สายตา หรือทุพพลภาพถาวร สิ้นเชิงนะคะ จากกรณีอุบัติเหตุทั่วไปค่ะ จ่ายสูงสุด ห้าแสน บาท กรณีอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์นะคะ จ่ายสูงสุด สองแสนห้าหมื่น บาท และก็ค่าปรงศพทุกราย รายละ สามหมื่น บาทค่ะ ซึ่งกรณีจ่ายค่าปรงศพนะคะ ทางบริษัททุนประกันภัยจำกัดมหาชนนี้ จะจ่ายสินไหมให้ภายใน สิบห้า วันทำการ และสินไหมอุบัติเหตุภายใน สี่สิบห้า วันทำการค่ะ โดยนับจากวันที่บริษัทได้รับเอกสารครบถ้วน และก็ถูกต้องค่ะ ทั้งนี้หากเกษตรกรชาวสวนยางนะคะ ประสบเหตุสามารถแจ้งกยท.ในพื้นที่เพื่อรวบรวมเอกสาร และก็ส่งผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ช่วยลดขั้นตอน ทำให้ผู้รับประโยชน์นะคะ ได้สินไหมทดแทนอย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นสวัสดิการนะคะ สำหรับกยท.ก็ได้เดินหน้าต่อเนื่องสำหรับบริษัททุนประกันภัยให้กับ ชาวสวนยางทุกท่านที่ขึ้นทะเบียนกับทางการยางแห่งประเทศไทยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เอาข่าวดีๆ หรือว่าความคุ้มครองของชาวสวนยางมาแจ้งนะคะ ถ้าเกิดว่าเสียชีวิตหรือว่าประสบอุบัติเหตุต่างๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ